สวัสดีครับ วันนี้ มาปลูก กวักมรกตดำนะครับ กวักมรกตดำที่ผมเอาใบ เขาแช่น้ำไว้ เนี่ย แช่ไว้ประมาณ2 เดือนกว่าๆเขาก็เกิดรากเต็มนะครับ ใบเขานะครับเนี่ย ใบของกวักมรกตดำ ผมก็จะเอาใส่โฟมแบบนี้ ลอยน้ำไว้ ประมาณ2 เดือนกว่าๆ ทีนี้ พอเขา เกิดเป็นหัวนะครับเป็นหัวแล้วก็มีราก แล้วเราก็จะเอามาปลูกในดิน เอามาใส่ในกระถางนะครับ นี่กระถางขนาด3 นิ้วผมได้เตรียมไว้ ก็ มีขุยมะพร้าวเผากับขุยมะพร้าวดิบนะครับผสมกัน ปลูกก็ไม่ยากนะครับ นะ ผมก็จะทำแบบนี้ ใส่กระถางไว้แบบนี้ ใส่กระถางไปอีกประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ ใส่ประมาณสักเดือนกว่าๆเขาก็จะ แทงหน่อขึ้นแบบนี้นะครับ แต่เขาจะแทงหน่อขึ้นไม่พร้อมกันนะครับจะแทงขึ้นไปเรื่อยๆ ใส่กระถางแบบนี้แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในร่มนะครับ แล้วก็รดน้ำ รดน้ำเรื่อยๆนะครับ อาจจะวันเว้นวันก็ได้ ก็ ไม่ให้น้ำเขาแห้ง จะเป็นกวักมรกตดำหรือกวักมรกตเขียว ก็ทำเหมือนกันนี้ครับ จะแช่น้ำก่อน แช่น้ำ เขาจะเกิดรากเร็วนะครับ เอาใบเข้ามาเนี่ยเอาใบจากต้นเขาเนี่ยมาเสียบใส่เลยก็ได้นะครับ แต่ผมว่าเขาจะใช้เวลานานกว่า ลงน้ำ ผมก็จะถนัดลงน้ำก่อนเอาแช่น้ำก่อน เนี่ย ผมก็จะเจาะโฟมแบบเนี้ยเจาะไว้ เรื่อยๆ แล้วก็นำใบของกวักมรกต เอามาลอยน้ำไว้เรื่อยๆนะครับ คือ จะลอย ไม่มากนะครับลอย หนึ่งโฟมอย่างเงี้ย ก็จะลอย พอเก็บ ชุดนี้แล้วก็ลอยใหม่ก็จะทำไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำเยอะๆ อาจจะดูแลไม่ไหว อาจจะ ดูแลไม่ทันนะครับผมก็เลยทำไปเรื่อยๆเอาดีกว่า ทำได้หลายอย่าง ถ้าเป็นแบบนี้ ผมจะเอาใบออกเลย แบบนี้ เอาเฉพาะส่วนนี้ ฝังดินเลย ลงกระถางเลย ได้เหมือนกันนะครับ เราทำแบบนี้อีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวใบเขาก็จะค่อยๆเหี่ยวลง แล้วหน่อเขาก็จะแทงขึ้น เหมือนกับที่ทำแบบนี้เมื่อก่อนเขาก็มีใบเหมือนกันใบเขาก็จะเหี่ยวลงทุกต้นครับที่เห็นอยู่เนี่ย วันนี้มีแล้ว ทีนี้ก็หมดกระถางแล้ว ครับผมทีนี้ก็หมดกระถางละทีนี้ผมก็จะไปกรอกดินใหม่ ส่วนที่ เวลาผมตัดมาทั้งก้านนะครับส่วนใบผมก็จะเอาไปชำลงในน้ำแต่ส่วนก้านใบนะครับเนี่ย ผมก็จะเสียบไว้ในกระถาง4 นิ้ว 4 นิ้ว 4 นิ้ว 4 นิ้วนะครับเนี่ย4 หรือ 5 นิ้ว ผมก็จะเสียบแบบนี้ แต่ถ้าเราเอาก้านเขาปลูกนะครับเนี่ย ส่วนก้านเขา ก็จะได้หน่อ ที่สมบูรณ์นะครับ หน่อใหม่ของเขาเกิดขึ้นมาก็จะเป็นหน่อใหญ่เลย อย่างเอาใบปลูกก็จะได้หน่อประมาณนี้ ถ้าเอาก้านปลูกก็จะได้หน่อใหญ่เลยเนี่ย4 ใบ แต่ เราก็เลี้ยงไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์ เหมือนกับต้นแม่ของเขาแบบนี้ครับ กวักมรกตดำ เดี๋ยวผมก็จะเอาใบของเขารุ่นใหม่ เอาไปชำในน้ำอีก เดี๋ยว ขั้นตอนวิธีการชำในน้ำเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปนะครับ วันนี้เอามาให้ดูวิธีการเอา มาลงกระถางก่อน ทีนี้ก็จะตั้งไว้ในร่มนะครับ ใส่กระถางแล้วก็ตั้งไว้ในร่มแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม รดทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้รดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมา นี่ผมก็จะทำขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ ต่อไปก็จะมีกวักมรกตดำเยอะครับผม ครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวที่นี้จะเอาไปตั้งในร่มก่อน เหลืออยู่ 3-4 กระถางเดี๋ยวจะไปกรอกดินมา เอาให้เสร็จ ครับผม หวังว่าจะได้ประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการนำ กวักมรกตดำ ที่ ชำน้ำไว้แล้วเอามาลงกระถางนะครับ ผม สวัสดีครับ